วันนี้เมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้เข้าจับกุมนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มและนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของทนายตั้มได้ที่บริเวณแยกไฟแดงพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงินซึ่งถูกนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ก่อนหน้านี้จากนั้นนะคะได้ควบคุมตัวทั้งคู่มาที่กองบังคับการปราบปรามพร้อมทั้งยึดรถยนต์หรูยี่ห้อปอร์เช่ภายในรถยนต์ด้านหลังพบกระเป๋าเดินทางและเอกสารสีน้ำตาล1ซองเบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายเนื่องจากคดีดังกล่าวมีอัตราโทษสูงนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าตนเองมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดนที่อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้โดยมี 2 ประเด็นคือ 1 จะเดินทางไปยังหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดกองทัพเรือเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจดูแลทุกสุขกำลังพลหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดที่เฝ้าอยู่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณเกาะกูดและ 2 ไปเพื่อยืนยันให้ชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นเจ้าของเกาะกูดบนเกาะกูดเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทยซึ่งมีหน่วยงานราชการและประชาชนอาศัยอยู่เพื่อให้ประชาชนมีความสบายใจและมั่นใจขึ้นทั้งนี้ตนจะเดินทางไปพร้อมกับปลัดกระทรวงกลาโหมเสนาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเสนาธิการกองทัพเรือนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองภายหลังเดินทางกลับจากการรักษาตัวจากต่างประเทศได้เดินทางเข้าพบกับนายสนธิลิ้มทองกุลผู้สื่อข่าวอาวุโสและผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการโดยทันทีที่ลงจากรถนายสนธิได้โผล่เข้ากอดนายชูวิทย์และนายชูวิทย์ได้มอบพวงมาลัยให้พร้อมทั้งขอบคุณที่ให้อภัยตนพร้อมกันนี้ยังได้อวยพรวันเกิดขอให้นายสนธิทำหน้าที่ปราบมารเพื่อคนไทยนายชูวิทย์ระบุว่าวันนี้ได้มาให้กำลังใจและขอโทษเรื่องที่ผ่านมาที่เคยกระทบกระทั่งกันซึ่งต่างคนต่างทำหน้าที่มองว่าที่ผ่านมานายสนธิได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศตนในฐานะอาวุโสน้อยกว่าและยังเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอีกทั้งวันนี้เป็นวันเกิดของนายสนธิจึงขออวยพรและให้กำลังใจสิ่งใดที่เคยล่วงเกินก็ขอให้อภัยเพราะไม่ได้มีเจตนาสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าคามาลาแฮร์ริสผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตได้โทรศัพท์แสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากพรรครีพับลิกันซึ่งได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้โดยสื่อสหรัฐรายงานว่าแฮร์ริสยังได้กล่าวยอมรับความพ่ายแพ้ในระหว่างการสนทนากับทรัมป์และหลังจากที่โทรศัพท์แสดงความยินดีกับทรัมป์เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แฮร์ริสได้เดินทางไปยังมหาวิทยาลัยโฮเวิร์ด กรุงวอชิงตันดีซีเพื่อประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ โดยเธอกล่าวว่าภาคภูมิใจในการรณรงค์หาเสียงครั้งนี้ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้โทรศัพท์แสดงความยินดีกับทรัมป์พร้อมกันนี้ยังมีคำเชิญให้ทรัมป์เดินทางมาที่ทำเนียบขาวเพื่อเตรียมถ่ายโอนอำนาจการบริหารประเทศให้แก่ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่